ข่าวจากเพจโฆษกรัฐบาลนะคะ เตรียมเปิดมอเตอร์เวย์บางปะอิน-โคราช วิ่งฟรีช่วงสงกรานต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายศักดิ์สยาม ชิดชอบ เปิดเผยว่า ได้ให้กรมทางหลวงตรวจสอบพร้อมทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์ ช่วงบางปะอิน-นครราชสีมา เพื่อเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการฟรีชั่วคราว ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีวันหยุดยาวรวม หก วันระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า เมษายนนี้ ทั้งนี้เบื้องต้นอาจจะเปิดให้ใช้บริการประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งอยู่บริเวณช่วงยกระดับลำตะคอง จะสามารถใช้งานได้ สอง ช่องจราจร รูปแบบเดินรถทางเดียว ทั้งขาไปและกลับ อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าว ต้องรอความชัดเจนจากกรมทางหลวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นข่าวสารจากเพจของรองโฆษกรัฐบาลนะคะ ยังไงผู้ที่จะเดินทางช่วงสงกรานต์นะคะ ก็รอฟังข่าวสารความคืบหน้าต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ